จุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้เป็นจุดหนึ่งของแปลงที่หนึ่งซึ่งในหลวงรับสั่งว่าแปลง Pre New Theory คือแปลงทฤษฎีใหม่เบื้องต้นท่านรับสั่งให้ขุดสระสองสระแล้วพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ดัดแปลงหมดนั่นคือท่านให้ผลักหน้าดินออกไปกองไว้ข้างๆและดินที่ขุดจากก้นสระนี่เอามาวาง ซ้อนบนดินล่าง แล้วก็ผลักหน้าดินที่เรา ย้ายไปไว้ที่อื่นกลับมาเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นแปลงนี้ทั้งแปลงหน้าดินจะดำเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นเราก็มีการทดลองหนึ่งมีการยกร่องปลูกไม้ผลโดยไม่ใช้ปูน แล้วเราก็ปลูกไม้ผลหลากหลายชนิดเช่นมะม่วงขนุนฝรั่งน้อยนา ในขณะเดียวกันเราก็มีที่เหลืออยู่อีกด้านหนึ่งฝั่งนั้นชิดแปลงด้านนั้น เป็นแปลงทดลองปลูกไม้โตเร็วโดยไม่ต้องมีการปรับปรุงดินไม่มีการอะไรทั้งสิ้น อันนี้เป็นรูปแปลงนาที่เราทำขึ้นมาซึ่งไม่ใช่ปูนเหมือนกัน แต่ใช้น้ำชะล้างมันก็ได้ข้าวตอนนี้ก็ได้ประมาณห้าสิบถังต่อไร่ แล้วเลยไปจากนู้นเห็นไหม แล้วก็ทดลองปลูกพวกผักสวนครัวโดยไม่ใช่ปูนเหมือนกันแต่ใช้ปุ๋ยใช้ปุ๋ยอินทรีย์ปรากฏว่าหลายอย่างขึ้นได้ดี ราคาดีด้วยเช่นถั่วฝักยาวพริกมะเขือข้าวโพดพวกพืชผักนี่ ก็จะได้ผลเพราะอย่างที่พูดนะที่นี่หน้าดินมันดำหนา ขณะนี้เรามายืนอยู่แปลงทฤษฎีใหม่ ซึ่งเราเรียกว่าแปลงที่สองรูปแบบทฤษฎีใหม่ มีสามรูปแบบด้วยกัน ขนาดแตกต่างกัน หกไร่แปดไร่และสิบไร่ แต่ว่า สัดส่วน มีครบตามหลักเกณฑ์ก็จะเป็นสระน้ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นาข้าว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม้ผล สามสิบเปอร์เซ็นต์ และที่อยู่อาศัย สิบเปอร์เซ็นต์ สัดส่วนของทฤษฎีใหม่เนี่ยปรับได้ตามความเหมาะสมอย่างที่นี่เราเลือกสิบไร่เท่ากับเกษตรกรหนึ่งรายอีกรายมีแปดไร่อีกรายมีหกไร่แต่ที่เราเราเราดูแล้วเนี่ยพื้นที่ดินเปรี้ยวอย่างเงี้ยสักแปดไร่นี่เหมาะละ สามารถกินได้ คอนเซ็ปต์ของมันมีองค์ประกอบครบเพื่อการยังชีพเช่นมีข้าวไว้กิน เหลือกินไว้ขายมีผลไม้รากไม้ซึ่งเหลือกินไว้ขาย มีสระน้ำสำหรับเสริมน้ำถ้าขาดแคลน แล้วมีบ้านที่อยู่อาศัยแล้วรอบบ้านก็มีเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ปลูกผักสวนครัว อันนี้คือคอนเซ็ปต์หมายความว่าไร่นาหนึ่ง หนึ่งไร่นา มีองค์ประกอบครบหมด ราษฎรไม่อดตาย อันนี้แหละคือหัวใจ คือพวกนั้นเงินทองไม่รั่วไหลออกไปข้างนอก เรามีคอกหมูนี่นี่เลี้ยงหมู มีล้าไก่ไก่พื้นเมือง ปกติแล้วดินเปรี้ยวเนี่ยเขาจะใช้ทำนาอย่างเดียวไม่มีสวนผลไม้ไม่มีไม่มีความหลากหลายไม่มีอะไรตรงนี้ก็ทำให้เกิดความหลากหลายขึ้นมา ชาวบ้านก็มาดูแล้วก็ ถ้าชอบใจก็เอาไปใช้
พอปรับสภาพดินแล้วมันถึงจะงาม ผลผลิตมันจะทั้งดกทั้งดีกว่า มันจะงามกว่าที่ดินเปรี้ยวเยอะ หวีหนึ่งจะมีลูกเยอะ แล้วก็ลูก แล้วลูกกล้วยก็จะดกหลายหวี ถ้าเราของเราสวยงามอะไรเงี้ยแม่ค้าเขาก็อยากได้เขาก็ตีราคาแพงให้เรา มันก็ดีทุกอย่างนะครับผม เพราะว่า ทำอะไรมันก็ไม่ค่อยเป็นโรคเท่าไหร่
ก็มีโครงการแนะนำแล้วก็เอาปูนมาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ให้มาใส่นะก็ลองใส่กันดูเพราะทุกคนก็ปฏิบัติกันอย่างนี้ก็ดีขึ้นในในสภาวะน้ำหรืออะไรก็จะดีขึ้นกว่าจะปล่อยปลาได้อะไรได้ หลายปีนะ น่าจะ สี่ห้าปีมั้งที่ว่าจะทำอะไรขึ้นมาได้เนี่ย
จากแปลงศึกษาทดลองการแก้ไขปัญหาดินเปรี้ยวโดยวิธีธรรมชาติ ควบคู่ไปกับการใช้วัสดุปูนบนแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่ สู่แปลงศึกษาทดลองที่ทำหน้าที่ต่อยอด พัฒนาสร้างมูลค่าเพิ่มในพื้นที่ดินเปรี้ยว เมื่อสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชดำริให้ทดลองปลูกพืชน้ำ เช่นกก ซึ่งเป็นพืชที่สามารถเติบโตในพื้นที่ดินเปรี้ยว นำมาทอเป็นเสื่อกก รวมถึงปลูกไม้ดอก ไม้ประดับ เพื่อสร้างอาชีพและรายได้ให้แก่เกษตรกร
ตอนนั้นท่านมาทรงงานเมื่อปีสี่หนึ่ง แล้วท่านบอกพื้นที่นี้ น่าจะปลูก ไม้ดอกไม้ประดับ เพราะท่านเห็นคลองสิบห้าเนี่ยปลูกไม้ดอกไม้ประดับเต็มเลย แล้วก็ส่วนหนึ่งประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็มา ยกล่องปลูก ไม้ดอกไม้ประดับ ส่วนใหญ่เราก็ไม่มีความหลากหลายมากจะเป็นเรื่องของโกศลเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็ตัดยอดขาย ที่เหลือก็เป็นพื้นที่นาทั้งหมดเนื้อที่ปลูกข้าวก็มีประมาณยี่สิบไร่ได้นาเราก็ปลูกเอาไว้หนึ่งขยายพันธุ์ข้าว แล้วก็เหลือแล้วก็ขายข้าวลงสีอะไรเป็นต้น